สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับพอกระหยากับผ้ามากขุดมันคือเก่าพี่น้อง แดดแดดพี่น้องเอ้ย ช่วงเช้าก็แดดครับช่วงแรงมากกับฝนก็อยากตกในจักหน่อย มันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งว่าแต่ละพันธุ์ ลักษณะหัวมันเป็นอย่างไรนะครับ ที่มันมีอยู่ในแปลงมันของพอ ของนี่แหละครับของลุงพอกหยานี่ อันนี้ครับ อันที่หนึ่ง อันนี้มันอีเหลืองหน่อยนะครับ อีเหลืองน้อย อันนี้ครับผมพี่น้องนี่ ลักษณะหัวก็จะเป็นจังสี่นะครับนี่ ถัดมานะครับ ตัวนี้ เป็นมันพวงเพชรนะครับ อันที่สองมันพวงเพชรนะครับ เดี๋ยวอันที่สามนะครับนี่ มัน ไอ แขกดำนะครับ ตรงนี้เป็นมันแขกดำ แล้วก็อันที่สี่ อันนี้เป็นมัน หอยบงนะครับ หอยบง แล้วก็อันที่ห้าสุดท้ายพุ่นนะครับ เกษตรศาสตร์ครับผม พี่น้องเลือกเบิ้งนะครับว่า ในแปลงมันของเฮานะเป็นดินสภาพแบบใดนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบนี่ครับ เวลาเฮาปลูกแล้วเฮาเปรียบเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ปลูกไว้เป็นร่องไผ่ร่องมันนะพี่น้อง แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันอย่างซี่ครับว่า ลักษณะมันพันธุ์ใดที่มันถือกันกับดิน ในแบบของเฮานะครับ ในแบบดินที่ เป็นแปลงที่เฮาจะปลูกมันนะครับ แต่ว่าบัดแต่ว่าอยู่บ้านพ่อกอหยานะครับ มันสิ นี่ครับหัวซ้ำกำกันแบบ มันพวงเพชรนี่กระดกนะครับดกดี แต่น้ำมัดน้ำหนักหัวสดนะจะสู้นี่ครับอีเหลืองหน่อยนี่บ่ได้ เบิดเบิดสู่สายพันธุ์ครับที่อยู่น้ำกันนี่ บ่ว่าสิเป็นไอ้พวงเพชร แขกดำ หอยบงหรือเกษตรศาสตร์นะครับ หัวซ้ำกันนี่ หัวขนาดเดียวกันเอา เอาไปสั่งเบิงนะครับเก็บเก็บใส่ เอาใส่ใส่กระคู่หน่อยกระตาหน่อยก็ได้พี่น้องไปลองสั่งเบิง หัวมันนะ เก็บใส่แล้วก็ เอาไปสั่งเบิงนั่นน้ำหนักหัวสดที่ออกมาเขาเปรียบเทียบว่ากระทู้กระตาเขาจะเป็นรถนะครับ แต่ว่าลักษณะเวลาเราสั่งมาปุ๊บ มันจะ สู่อันมันอีเหลืองน่ะบ่ได้ครับน้ำหนักเหมาะสมนะ เวลาใส่รถไปขายคือกันครับแถวบ้านพอก็หยานะ ถ้าเป็นเฮา แกมัน อันนี้มันอีเหลืองนี่ไป น้ำหนักมันจะได้หลายกว่าหมู่รถครับ ในหนึ่งเที่ยวนะรถคันหนึ่งนะ นี่จะได้หลายกว่าพวงเพชร ได้หลายกว่าแขกดำ ได้หลายกว่าห้วยบง ได้หลายกว่าเกษตรศาสตร์นั่นนั่นนะครับ ที่เคยเฮ็ดมาพี่น้อง ที่เคยปลูกมา มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นของพกหยาเอง จะปลูกเป็นมันเหลืองนะครับ ในพื้นที่ที่พกหยาปลูกทั้งเบิดนะจะใส่มันพันธุ์ อีเหลืองหน่อยหรือว่าระยองซีที่เพิ่นพาเอิ้นนะครับ แล้วก็ กับ นี่ครับพวงเพชรนี่ จะปลูกสองพันนี่นะครับตอนนี้นะครับ ถ้าแขกดำนี่ก็ ก็บ่บ่ค่อยปานใดครับสำหรับดินแถวบ้านพ่อกอหญ้าเนาะครับ บ่ว่าเป็นรูปร่างลักษณะของหัวแน่นะครับความดกอิหยัง ความดกเพิ่นจะบ่สู้พวงเพชรได้ครับพวงเพชรกับอีเหลืองหน่อยนี่จะสูสีกันพี่น้อง แต่ว่าเป็นแบบเออเลือกสายพันธุ์ใดก็ได้สองสายพันธุ์นี้นะครับ ตัดสินใจเบิ่งพี่น้องถ้าเฮาสิใส่ ว่าเฮาสิใส่มันพันธุ์พันธุ์มันลักษณะแบบใด กับพื้นที่ของเฮานะครับ บางพันธุ์บางหม่องก็จำเป็นก็ต้องใส่มันที่เป็นพันธุ์ที่ใหญ่ไวนะครับ ทนแรงแน่คือจังพวกหอยบงเกษตรศาสตร์จังซี่ นี่ครับจังแขกดำจังพวงเพชรจังซี่ถ้าเป็นเดือนสิบเอ็ดนี่อีเหลืองจะเสียเปรียบจักหน่อยนะครับเรื่องต้นพันธุ์ จะบ่ค่อยมีต้นพันธุ์ให้นะครับ เพราะว่าเป็นต้นน้อยๆพี่น้อง เป็นมันลำต้นน้อยๆหัวแต่ว่าหัวก็ใหญ่นะครับ ถ้าแรงๆก็ บางที่ถ้าแรงจัดถ้าเราบ่มีการฉีดให้ปุ๋ยทางใบฉีดน้ำอิหยังให้นะ มันจะ เป็น เอ่ออิหยังเกาะเคยนะเกาะเพี้ยแป้งจะลงนะครับยามนั้น แล้วที่นี่ ใบมันจะร่นเบิดกูดจางเขานะครับ บางต้นก็ถ้าฝนมาปุ๊บบางต้นก็รอดขึ้นนะครับแต่ว่าบางต้นก็ อาจจะบ่รอดเลยก็มีนะครับ หรือบางแปลงอาจจะตายไปเบิดเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับพี่น้อง ส่วนมาก ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราเอง ว่าสายมันพันธุ์ใดก็สร้างนะครับถ้าเราดูแล ในลักษณะเดียวกันในแนวทางเดียวกัน มันก็น่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาก็น่าจะเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถ้าเราปลูกแล้วบ่ดูแลเลยมันพันธุ์ใดก็สร้างพี่น้อง มันให้ผลผลิตเราบ่ได้ดอกครับคือกันแหละกับเราเลี้ยง เลี้ยงคนนี่แหละครับ บ่ให้กินนมบ่ให้กินเครื่องดื่มชูกำลังเลยนี่ บ่ได้นะพี่น้องสิให้กินแต่น้ำเปล่าน้ำเปล่า <laughs> เปรียบเทียบนะครับเป็นการเปรียบเทียบซื่อๆ การกินอาหารก็คือกันสิกินแต่ อันที่มันนั่นอย่างเดียวอย่างเก่าอยู่ตลอดก็เป็นไปบ่ได้นะครับเราก็ต้อง มีการเปลี่ยนแปลงให้มันนำนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ มา เปรียบเทียบหัวมันให้เบิ่งนะครับในต้นต้นมันที่ซ้ำกันนะครับ ว่าแต่ละสายพันธุ์เป็นอย่างไรให้พี่น้องตัดสินใจเบิ่งครับคลิปนี้ สิขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ